สำหรับใครที่กำลังเตรียมไปสัมภาษณ์งานนะคะ ในคลิปนี้สามีคำตอบดีๆให้กับคำถามนี้ค่ะ Why do you want to work for this company? สำหรับคำถามนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราก็ตอบไปแบบว่า เออ ก็เราอยากมีความก้าวหน้าใช่ไหมคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานเพราะว่าอาจจะเบื่องานเก่าแล้ว การตอบคำถามนี้นะคะ เราจะต้องคิดให้เยอะๆนิดนึงว่าเราจะเอา skill อะไรนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วหรือทักษะอะไรเนี่ยนะคะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอาไปใช้ในตำแหน่งใหม่หรือให้กับบริษัทใหม่ค่ะ เราจะทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีทักษะนี่นี่นี่นี้และเราเนี่ยจะทำให้บริษัทของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นได้ แล้วก็พัฒนาต่อไปได้นะคะคำตอบที่เราไม่ควรตอบนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น I would like to work for this company because I'm just looking for a job. อันนี้เนี่ยไม่โอเคนะคะ คือถ้าจะไปบอกว่าก็หางานอยู่อะค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปทำงานนี้ ไม่เอานะคะ แบบนี้อย่าไปตอบ หรือถ้าเราจะพูดว่า I've heard that this company offers good pay and benefits. ก็เคยได้ยินมาค่ะว่าบริษัทนี้เนี่ยเงินเดือนดีมากเลย แล้วก็มีสวัสดิการเยอะด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะทำงานที่บริษัทนี้ อันนี้ก็อาจจะไม่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดเท่าไหร่นะคะคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ I see this opportunity as a way to contribute to an exciting, fast-moving company. I feel that my skills are particularly well suited to this role as I have high attention to detail, I'm a team player, and I also have the ability to empathize with customers. สำหรับคำตอบนี้นะคะ เราอธิบายเขาไปเลยค่ะว่า เราเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดนะคะ เราเป็นคนที่ทำงานเป็นทีมได้ดีชอบช่วยเหลือลูกค้า เราเนี่ยนะคะก็ยังมีความเข้าใจและใส่ใจกับลูกค้าอีกต่างหากนะคะ ถ้าพูดขนาดนี้แล้วเขาไม่เลือกเราเนี่ยเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานนะคะ ต้องอย่าลืมมาสมัครเวิร์กช็อปกับสาและแซมนะคะ
สำหรับออนไลน์เวิร์กช็อป I Got a Job นี่นะคะ ก็จะมีเนื้อหาตั้งแต่การจัดเรียงเรซูเม่เลยค่ะ ทำยังไง HR อยากจะหยิบขึ้นมาอ่าน เวลาตอบคำถามจะพูดยังไงดีให้เขาอยากจะฟังเราแล้วก็อยากจะจ้างเรา แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ความยาวของเวิร์กช็อปเนี่ยยังอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ เต็มไปด้วยเนื้อหาที่สำคัญสำคัญใช้ในการสัมภาษณ์งาน
และยังจะได้ฝึกกับเจ้าของภาษาอย่างพี่แซม แล้วก็กับพี่สาจริง ๆ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงจะพูดยังไงดี จะได้แบบลดความตื่นเต้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ส่งข้อความมาได้เลยค่ะทาง Instagram แล้วก็หรือจะเป็นทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดค่ะสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ค่ะ เราจะ train ให้คุณช่วยคุณเต็มที่มัดใจว่าที่นายจ้างให้ได้เลยค่ะ